สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ในคลิปแอนิเมชัน ที่กูไม่ได้ทำนาน และปากกากูเสียไปแล้ว เพราะแบตมันหมด โอ้ยกล้องตกกล้องตก โอเคทุกคนผมจะใช้เมาส์นะ เพราะฉะนั้นผมจะวาดร่วมวาดรูปวาดไม่ค่อยสวยนะ เฮ้ยอะไรวะนั่น เออมาละ โอเค งั้น เอาเรื่องอะไรดีวะแป๊บนึงนะทุกคนขอคิดก่อน โอเคทุกคนเราจะทำคลิปเรื่อง บักชีสนะทุกคนบักชีส เออนอนต่อนอนต่อบักชีส นอนต่อนอนต่อ โอเค ไปเริ่มกันเลย เรื่องราวของชีสนะ จะเริ่มต้นมาที่ร้านขายสัตว์ exotic แห่งหนึ่งนะทุกคนผมจะ ร้านขายสัตว์ exotic นะทุกคน แล้วทีนี้ ผมก็จะเดินเข้าไปซื้อใช่ไหมผมก็เดิน ชีสเป็นไรเนี่ย เข้าไป ทำแอนิเมชันแป๊บเดียวเอง โอ้ ผมจะเดินเข้าไปใช่ไหมอ่ะเดินเข้าไป ผมก็เดินเข้าไปกับพ่อผมอย่างนี้ ผมก็ จะมาเลือก ผมจะมาเลือกกล่องนะ จะเป็นกล่องตุ๊กแกนะทุกคน ตุ๊กแกเสือดาว ตุ๊กแกเสือดาวนะทุกคน ตุ๊กแกเสือดาวใช่ไหมผมก็เลือก ตัวใหญ่สุดก็จะเป็นไอตัวที่มันเป็นแบบ ตัวที่เป็นลายจุดขาวดำนะทุกคน อยากเล่นด้วยเหรอชิด อยากเล่นด้วย อย่างเงี้ยทุกคน เออผมจะเลือกตัวนี้ ตัวขาวดำตัวส้มที่ไม่ใช่ชีสนะทุกคนตัวส้มตัวนี้ตัว แต่ละตัว ตัวนี้จนถึงตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวของชีสนะทุกคน ตอนนั้นยังแบบ ตอนนั้นก็จะแบบตัวก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ประมาณนี้นี่หว่า ประมาณลบแบบ ประมาณแบบ ไม่ได้อ้วนขนาดนี้ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วพอมาดูตอนนี้ โอ้โหพุง ดูพุงดิ อยากไปนอนแล้วเหรอชิดมาเดี๋ยวไปนอน สักครู่นะทุกคน ขึ้นคอมกู โอเค รอแป๊บ รอแป๊บขอเปิดไฟก่อน โอเค โอเค อยู่นิ่งๆ มาชีส อยู่นิ่งๆ เข้าไป เข้าไป โอเค มา ตัวชีสก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน หางก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้น ถ้าทุกคนท่านอยากเล่นด้วย นี่อยากเล่นด้วย ตัวจะประมาณนี้นะทุกคน ก็ซื้อพ่อ ทีนี้พ่อผมก็ซื้อไปในราคา 2,000 บาทนะทุกคน แล้วก็นี่ แล้วก็จะแถมผงแคลเซียมให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู คือจะเป็นผงแคลเซียมที่ไม่ใช่แคลเซียมแบบกระดูกแบบสารอาหารแคลเซียม มันก็คือแคลเซียมนั่นแหละ แต่มันจะเป็นแคลเซียมของตุ๊กแกนะทุกคน เดี๋ยวผมวาดก่อนนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูเลย ว่าเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นเนี่ย อันนี้คือลายมือหมอนะทุกคน ลายมือหมอ เข้าใจไหม ลายมือหมอ อาจจะมีคนถามแล้วว่า ผมเอาให้ตุ๊กแกผมกินเนี่ย ผมก็จะให้เอาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เทผงแคลเซียมบนบ่อนี้ นี่ เดี๋ยวผมเอาภาพจริงมาให้ดู จะเป็นอย่างนี้ ผมก็จะแบบอย่างนี้ โอเค เข้าใจแล้วทุกคน เข้าเรื่องต่อ ผมก็จะเทไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ทีนี้เวลาผมเอาใส่ใช่ไหม ผมก็จะเอาใส่ไว้ในนี้ ผมก็จะ มันจะมีเก้าอี้ไว้อยู่ เก้าอี้ไว้ใช่ไหม แล้วผมก็เดิน ผมก็ขึ้นมาแล้วผมก็เอาชีสที่อยู่มือเนี่ยให้มันลงไป นี่นะ นึกว่าบัตรทางยืด เดี๋ยวผมจะวาดเป็นภาพให้ดูนะ อาจจะเป็นอย่างนี้ ผมก็จะให้มันแล้วมันก็เดินลงมาตึ๊ดๆ แล้วก็เข้าถ้ำไป อย่างนี้นะทุกคน แต่จริงๆเนี่ยผมเอาจะใส่กล่องเก่าไว้นะ ที่ผมเคยเอาไว้ เอากระปอมมา คือเจอกระปอมมันตกอยู่หลังบ้านใช่ไหม ผมเห็นว่ามันบาดเจ็บ เอาง่ายคือมีจุดประสงค์อยากเลี้ยงด้วยแหละ เพราะตอนนี้ยังไม่เคยเลี้ยงกิ้งก่าเลย แล้วทีเนี้ยผมก็เอาใส่กล่องนี้ไว้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมก็เอาชีสอะใส่ไว้ในนี้ มันก็เดินไปตุ๊ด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  แล้วมีวันหนึ่งอะพ่อผมเห็นชีสอะมันยืนสองขาใช่ไหม แล้วก็ไต่ลงมา แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้เลย ปุ๊บลงมาจากพื้นแล้วมันก็ไต่ไปตุ๊ด สมมติตรงนี้เป็นโซฟานะทุกคน มันก็ไต่ไปอยู่ใต้โซฟาทุกคน ตอนนั้นคือพอพ่อผมเล่าให้ฟัง พ่อ จริงๆอะพ่อผมเอาโซฟาออกมา แล้วก็หยิบชีสออกมาด้วย โซฟาที่อยู่ข้างๆโต๊ะผมเนี่ย โอเค ต่อ แล้วปกติเนี่ย ตุ๊กแกผมก็จะชอบ ตัวนี้ก็จะเป็นโซฟาใช่ไหมทุกคน ผมก็จะ ก็จะให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็มีแบบวิ่งอะไรตุ๊ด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 แล้วทีเนี้ยมันก็ขึ้นมาตุ๊ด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 ค่อยๆปีนมาปีนมาปีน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 ขึ้นมาปีนขึ้นมา แล้วก็มานอนอยู่นี้แล้วเนี้ย ผมก็นอนอยู่นี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมลงสีให้นะตัดต่อจากนี้ไป โซฟาก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมก็จะนอนอยู่นี้ แล้วทีนี้ผมก็จะดูโทรศัพท์แบบมือผมใช่ไหม ผมก็ถือโทรศัพท์ดูอยู่เงี้ย แล้ววันหนึ่งอ่ะ ตุ๊กแกผมก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดดู มามองผมดูโทรศัพท์อยู่ ว่าผมดูอะไรนะทุกคน ต่อ และนี่คือเรื่องราวของชีสนะ แล้วก็อาจจะเป็นจบบริบูรณ์เรื่องราวของชีสที่ผมซื้อมานะ แล้วมาดูตอนนี้ดิ แป๊บนึงนะ แล้วมาดูตอนนี้ เป็นไรเกดอยากเล่นด้วยเหรอ
ก็อยากเล่นด้วยอ่ะ ทำไมต้องเอาเขามาไว้ตรงนี้ด้วย ยัง